เดี๋ยวเขาหาว่าก๊อป
ใช่ถ้าเขาหาว่าก๊อปขึ้นมาทำไงเนี่ย
พี่ซันต้า
ใช่
พี่
ผมแล้วหูน้ำตาลไง
พี่ซันต้าพี่ซันต้า
พี่ซันต้าซีเฮ
พี่ผมเห็นพี่ beatbox อยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ผมเจ็บคอหมดแล้วเนี่ย
ปิดบล็อกเลยครับพี่
ช่องพี่ชื่ออะไรเหรอคะ
อยากได้อยากฟังเหรอ
สอนผม สักท่อนได้ไหมสักท่อน
เอาฟังนะฟังนะ <coughs>
ผมมีคนที่
เงียบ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 คนเงียบคนเงียบ
มึงอย่าดังดินะ ข้างอ่ะ
เอานายอย่าด่าพี่ซันต้าสิโถยนะ
ขอโทษค่ะ
พี่ซันต้าใน stream อะพอพี่ทำอย่างเงี้ยผมขำเลยแบบหลุดเลย แบบ ไม่คิดว่าเขาจะมาอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้ยผิดคาด
อะไร
มันคาด
เฮ้ยไอ้น้องด่าพี่ทำไม
เฮ้ยพี่ได้ฟัง beatbox ไหมเนี่ย
ผมไม่ได้ด่าพี่
เมื่อกี้น้องบอกว่าใครคางเมื่อกี้แล้วน้องก็ด่าพ่อ
แสดงด่า
ไปนั่งเงียบให้เขาโชว์ไป
ไม่ใช่ผมนะ
ผมขอโทษครับ
โหดร้าย
บล็อกมันไม่มีมารยาทนะเว้ย
รู้เปล่าว่า beatbox เมื่อกี้พี่ได้มาจากภาษาดาวพลูโตเลยนะ
นายปากไวเกิน
พี่ ครับ
พี่เป็นแชมป์ที่ดาวพลูโตน้องไม่รู้เหรอ beatbox อะ
ผมก็นึกว่าคนอื่นค่ะ
อ๋อ
พี่ครับโชว์สักท่อนนะ
มันจะดีเหรอ <laughs> เดี๋ยวโดนด่าพ่ออีก
ไม่โดนไม่โดน
ไม่เป็นไรครับผมไม่พูดแล้วครับผมไม่พูดแล้วครับผมขอโทษ
<laughs> พอแล้วเจ็บคอเจ็บคอพอแล้วเจ็บคอ
ผมขอโทษครับพี่ชายผมขอโทษจริงๆผมขอ